ถ้าอยากรวยอย่ามาทำเกษตรกรรมนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ แต่เกษตรกรรมเป็นอาชีพเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เรามีความมั่นคงสูงที่สุด ตราบใดที่เราไม่อยากรวยเนี่ย เราจะมีความมั่นคง มีอาหารมีเงินใช้ ไม่อดไม่อยากครับ ถ้าเราไม่อยากรวย เราจะมีเงินใช้ไม่อดไม่อยาก ถ้าอยากรวยแล้วมาทำเกษตรเมื่อไหร่เป็นหนี้ทุกคนครับ หมดเนื้อหมดตัว อันนี้คือสิ่งที่เห็นมาตลอด แล้วก็เกษตรกรรมคือสิ่งเดียวที่จะทำให้เกิดความมั่นคงสูงที่สุด มาสร้างความมั่นคงทางการเกษตร มาสร้างผืนดินให้อุดมสมบูรณ์ขึ้นมา เราจะไม่เดือดร้อนครับ เราไปควบคุมรัฐบาลไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมชีวิตเราได้ เพราะรัฐบาลทุกๆรัฐบาลอยู่ใต้อำนาจของภาคธุรกิจเป็นหลัก ไม่มีรัฐบาลไหนทำเพื่อประชาชนนะครับ นี่คือความเป็นจริงตลอดประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้เลย